ครับสวัสดีครับวันนี้จะพาประกอบนะครับมินิสปริงเกอร์นะครับ ก็ซื้อหัวนะครับ มินิสปริงเกอร์แล้วก็ข้อต่อนะครับระหว่างตัว สาย PE ขนาด 4/7 นะครับตัวนี้300กว่าบาท ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวไปต่อเข้ากับท่อเมนนะครับตัวนี้เป็นหัวสปริงเกอร์ตัวนี้ อยู่ที่150 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับรัศมีประมาณ1 เมตรนะครับตัวนี้เพราะว่าจะเอาไปใส่ท่อมะนาวนะครับ ส่วน อีกหัวหนึ่งก็ประมาณ2 เมตรนะครับรัศมีประมาณ2 เมตรจะใส่ตัวของ ต้น เงาะนะครับ ข้อดีของการซื้อมาต่อคือเราสามารถกำหนดความยาวของสายได้นะครับตามความชอบครับตอนนี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับหัวตัว ข้อต่อ นี่มันเบลอๆนะครับ ก็จะเหลือหัว ตัวนี้ครับนะครับ คือถ้าซื้อ พอดีว่าตัดไม่ตรงกันครับ นี่ครับ แบบชุดสำเร็จก็มีนะครับแบบนี้ นะครับ ชุดสำเร็จแต่ข้อเสียก็คือว่าความยาวของสายมันก็จะ กำหนดไม่ได้นะครับแต่ของเราตัดได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็สามารถซื้อมาประกอบได้เรื่อยๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ขอ สาธิตเพียงเท่านี้นะครับ